สวัสดีทุกคนตอนเช้านี้นะครับ อากาศตอนเช้านะครับ เช้านี้ 11 องศานะฮะ ฝนก็ตกปรอยๆนะ บ้านหลังนี้นะครับ ที่ผมพักอยู่เนี่ย หลังนี้นะ อากาศพอดีเลยนะทุกคน เมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลย ที่นี่เขาจะอยู่กันแบบสงบมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูถนนที่รถวิ่งนะ ผมสังเกตที่นี่นะ บนถนนนี่ไม่มีขยะเลยนะ สักนิดก็ไม่มีนะ เนี่ย ไม่มี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าเนี่ย พี่อุ้มมารับเราไปซื้อของทำกินที่ร้านนะทุกคน แล้วก็บางอย่างที่ร้านที่มันสั่งไม่ได้ เราก็ต้องไปซื้อเองนะ เราไปซื้อที่ไหนพี่อุ้ม
เป็น Asian Mart ค่ะ แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของนิวซีแลนด์ เป็นเขาเรียกว่า Woolworths ใช่
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
โอเคครับ ไป
แต่ลืมเอาขิงอันนี้ไป
อ้าว โอ้ย มีขมิ้นด้วย
ใช่ เอาไปต้ม แล้วก็กินได้เหมือนบ้านเราเลย
โอเค มันคือเส้นอะไร
มันเป็นของ มันเป็นเส้น มันเขียนว่าเป็นวุ้นเส้นของเวียดนาม
อ๋อ เวียดนาม
ใช่ แต่พอต้มมาเหมือนขนมจีนบ้านเราเลย
โอเค เราซื้อของพวกเครื่องเทศอะไรได้แล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อไก่กันต่อนะ
ทำไมก็ไม่มีอะไร
ทุกคนครับ ที่นี่เวลาเราซื้อของนะ เรามีแบบว่าซื้อของเสร็จแล้วเราก็มาจ่ายตังค์เองได้นะ
I think it's stuck.
อันนี้เป็นเครื่องของเขา
How was the operation?